สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โรแมนติกมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตะวันลับฟ้า ส่องแสงตะวัน ภูเขาต้นไม้ ดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ฝั่งตรงนี้เป็นเกาะนะคะ แล้วก็จะมี หนุ่มสาวคู่หนึ่งนะคะ ที่นั่ง ร้องเพลง เล่นกีตาร์นะคะ โรแมนติกมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้า สวยงามค่ะ จะมีคนมาถ่ายรูปนะคะ วิวสวยงามค่ะเพื่อนๆ โรแมนติกช่วงยามเย็นนะคะ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เก็บภาพบรรยากาศโรแมนติกมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆมีความสุขกับการรับชมภาพนะคะ สวยงาม งดงาม ดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ มีเกาะอยู่กลางทะเลด้วยนะคะ ภูเขาสวยงามมากๆค่ะ ท้องฟ้า น้ำทะเล ภูเขา ผู้คน สวยงามค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ